มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพความเสียหายแม่ฮ่องสอน หลังพายุคาจิกิถล่ม 27 สิงหาคม 2568 อิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นคาจิกิทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากท่วม 7 หมู่บ้าน ในตำบลห้วยโป่ง และตำบลผาบ่อง อำเภอแม่ฮ่องสอน บ้านเรือนพื้นที่เกษตรแล้วก็ถนนสายหลักเสียหายหนักนะคะ โดยถนนทางหลวงสาย 108 และสะพานข้ามแม่น้ำแม่สะมาดถูกน้ำกัดเซาะจนคอสะพานขาด รถไม่สามารถสัญจรได้ ผู้ว่าแม่ฮ่องสอนจัดตั้งการเฝ้าระวังสถานการณ์ พร้อมเตรียมเจ้าหน้าที่เครื่องจักรและอุปกรณ์ช่วยเหลือเต็มที่ ล่าสุดนะคะอบจแม่ฮ่องสอน เร่งนำเครื่องจักรเข้าพื้นที่เคลียร์เส้นทาง 108 ที่ถูกเสียงไม้แล้วก็ดินโคลนกีดขวาง เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตในเส้นทางได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวแม่ฮ่องสอนนะคะ เปิดภาพความเสียหายแม่ฮ่องสอนอ่วมหลังพายุคาจิกิถล่ม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ